เทวดาดลใจให้ท่านได้มาเจอคลิปนี้ โปรดเคาะหน้าจอสองครั้งก่อนรับฟังคำแนะนำ โดยคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมเท่านั้นโดยมิได้เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ วิเคราะห์ดวงรายสัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของท่านที่เกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร การเงิน มีรายรับรวดเร็วหมุนเงินคล่องแต่มีรายจ่ายเฉียบพลัน ไม่เหมาะลงทุนเสี่ยงสูงช่วงนี้ การงาน งานเร่งด่วนงานแก้ปัญหาเข้ามาเยอะแต่คุณรับมือได้ มีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความรัก คนมีคู่หึงง่ายระวังทะเลาะ คนโสด มีเสน่ห์มากในสัปดาห์นี้มีคนอยากคุยหลายคน สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุเล็กๆมีดบาดน้ำร้อนลวก เคล็ดลับเสริมดวง ใส่เสื้อสีแดงอ่อนหรือสวดบท ชินบัญชร หนึ่งจบ เลขมงคล ห้าเจ็ดแปด ระวังเป็นพิเศษ เรื่องการมีอารมณ์ร้อนและเรื่องการขับขี่ยานพาหนะ พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการติดตามช่อง และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้เพื่อนๆของท่าน เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่านขอบคุณนะคะ